ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94 Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle นะ วันนี้แพนจะดูดวง random นะคะ ว่าคนที่อยู่ในใจของคุณตอนเนี้ย เขาคิดอะไรอยู่ เขาเป็นอย่างไร แล้วเขาจะทำอย่างไรกับคุณ การดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ความรู้สึกอาจจะสลับกับฝั่งกันก็ได้เป็น vice versa ตอนเนี้ยตัวคุณก่อน ตัวคุณเก็บตัวอยู่ในที่แบบเงียบๆ คุณต้องการที่จะดูแลใจตัวเอง ไม่อยากคาดหวัง ไม่อยากคุยกับใครเยอะๆ อยากอยู่สบายๆ ไม่อยากคิดมาก เพราะต้องการเก็บใจเนี้ย ให้มันได้รับการทนุถนอมอย่างดี ที่ผ่านมาอาจจะ โดนแรงเสียดสี <laughs> แรงเสียดทานเยอะอะไรแบบนั้นนะคะ เหมือนกับคุณต้องการที่จะจบกับบางอย่าง แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับบางสิ่ง และคนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้เขาเป็นยังไง เขาเป็นคนที่ใช้ความคิดเยอะนะ แล้วก็ เป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบ ออกมาสุงสิงกับใครมากมาย แต่ถ้าทำงานน่ะ ก็ต้องพูดคุย เขามีเรื่องกังวลใจหลายอย่างในชีวิตของเขาอะนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของ ครอบครัว คำว่าครอบครัวนั่นแสดงว่า เขาน่าจะยังมีในเรื่องราวของคนที่เขาได้ใช้ชีวิตร่วมกัน แต่ ไม่ใช่ว่ายังอยู่ด้วยกัน เคยนะคะ แล้วยังไง เขามีการพูดคุยกัน ซึ่งตรงเนี้ย ตัวคุณไม่ได้รู้หรอก คุณอาจจะมองว่าเขาไม่มีใคร หรือเขามีก็ไม่รู้ เพราะยังรู้จักกันไม่มากพอ เขามีปัญหา แล้วเขาต้องการที่จะ เก็บใจของเขา เก็บขึ้นจากเรื่องพวกนี้ไม่อยากที่จะคิดมาก คืออยู่ในช่วงอยากจะเคลียร์ให้มันจบๆไป แล้วก็แยกย้ายแบบนั้นน่ะ ชีวิตของเขาอ่ะ มันไม่ได้มีความสุขอย่างที่คุณเห็น ในช่วงเวลานี้เขาเหงานะ เขาเหงา คุณกับเขาน่าจะอยู่ไกลกัน แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าอะไรที่ทำให้คุณและเขาอ่ะได้มาพบมาเจอกัน และทำให้เขาอ่ะ ต้องนึกถึงคุณ ทำไมต้องนึกถึงคุณด้วย คุณก็เช่นกัน คุณก็นึก แล้วทำไมฉันต้องนึกถึงแกด้วย ฮะ ทำไม คนก็มีตั้งเยอะแยะที่เข้าหาฉัน แต่ทำไมฉันไม่ได้รู้สึกรู้สา กลับไปรู้สึกถึงเขา คนที่อยู่ห่างไกล ไม่ได้รู้เรื่อง ไม่ได้รู้ราวอะไรอย่างนั้นน่ะ แต่คุณกะไว้ในใจว่าถ้าเขามาหรืออะไรเงี้ย คุณจะหันหลังไม่คุยกับเขา แต่ จะดูว่าการกลับมาของเขาที่เขาหายไปแบบ ไม่ส่งสัญญาณให้กับคุณเนี่ย เขาจะมาพูดในรูปแบบไหน จะกลับมาแบบใด ถ้ากลับมาแล้ว ก็คือยังบื้อเหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไร ก็จะไม่คุยด้วยละ เพราะรู้สึกเสียเวลาเกินไป แต่จริงๆในใจอ่ะ แค่เพียง อยากจะประชด อยากจะทำให้เขารู้ว่าวันหลังอย่าหายไปแบบนี้ ฉันใจคอไม่ดี ไม่รู้ว่า หายไปไหน และการที่จะกลับมาง่ายๆอ่ะ ก็คงจะไม่ง่ายละ จะต้องมีเงื่อนไข หรือฉันจะไม่ให้โอกาสเหมือนกับที่ผ่านมา แต่เอาเข้าจริงอ่ะ ในใจเขาอ่ะ เขาแค่มองว่าเดี๋ยวก่อน อย่าพึ่งด่วนใจร้อนตัดรอน เขาแค่ไปเคลียร์ การเงินที่ตอนนี้มีปัญหาอยู่ ความทุกข์ในใจ หลายเรื่อง แล้วเขาก็ยังคาดหวังว่าเขาจะต้อง จบกับเรื่องเดิมให้ได้ก่อน ช่วงที่เขาหายไปเนี่ย เขาบอกกับคุณไม่ได้หรอก คุณก็พยายามที่จะนึกไปในแง่บวก เขาคงงานยุ่ง เขาคงจะไม่ค่อยมีเวลา เพราะเขากำลังนึกถึงกลยุทธ์ในการทำงาน strategy อะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ ก็น่าจะมีส่วน เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่างานนี้ถ้าเสร็จขึ้นมา เขาจะได้ผลตอบรับที่ดี นั่นหมายถึงเงิน และโอกาสความก้าวหน้า การที่จะได้เดินทาง ท่องเที่ยว ไปในจุดที่เขาอยากไป เขาอยากมาหาคุณหรือเปล่า เหมือนก็อยากมาหานะ เขานั่งมองอยู่ว่าบ้านคุณเนี่ยมีรถสายไหนผ่านบ้าง ไม่น่าจะใช่ เขาน่าที่จะดูว่าตอนไหนนะที่เขาพอจะมีเงินเก็บขนาดนั้นน่ะ ที่จะเดินทางไปหาคุณได้ โดยไม่กระทบกับงาน แล้วคุณก็ เอื้ออำนวยในการให้พัก โดยใช้สถานที่บ้านคุณ เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของที่พัก มันคิดได้ไงวะ นั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะแพลนในเรื่องราวของการเดินทาง เนี่ย อันเนี้ยเป็นเรื่องที่เขาคิดอยู่ในใจในเวลาเนี้ยนะคะ มาทำไมก่อน ขอดูหน่อย มาเพื่อ จะมาดูว่า <laughs> คุณยังจะใจแข็งกับเขาไหม ก็ในเมื่อแบบบางทีหายไปไม่ได้บอกไม่ได้กล่าว แล้วกลับมาคุณก็ไม่อยากคุยด้วย มาหลังๆก็ไม่คุย ก็อยากรู้ว่าหายงอนแล้วหรือยัง หายงอนแล้วหรือยัง นะ อยากนั้น อยากสานสัมพันธ์ไง เพราะมีความคิดถึงไพ่เดอะมูนอะ คิดถึงเยอะนะคะ กลางค่ำกลางคืนไม่รู้จักหลับจักนอน ถ้าไม่นอนมันก็จะได้ไม่ต้องคิดถึง ถ้านอนจะได้ไม่ต้องคิดถึง ไม่นอนมันก็คิดถึง เขาเป็นน่าจะเป็นชาวราศีมีนได้ไหม ธาตุน้ำ ชอบมีความเพ้อเจ้อในเวลากลางคืน เวลากลางวันน่ะ คิดถึงได้ ทำไมไม่โทรไม่ไลน์มา เป็นอะไรก่อน นะ ทำให้คุณน่ะนั่งเบื่อเบื่อกับอย่างเงี้ยว่ะ ทำไมอ่ะ คุยกันภาษาคนแบบเนี้ยไม่ได้เหรอ จะต้องมาใช้เซนส์ใช้ความรู้สึก เป็นอะไร จะประหยัดค่าโทรไปถึงไหน หรือไม่สะดวกที่จะโทรอีกอ่ะ มีความเคลือบแคลงสงสัย เขาก็มองว่า เวลาเขาส่องดูคุณอะ ทำไมดูคุณแบบ มีความสดใสร่าเริงอะ ก็ไม่ได้ดูนอยหรืออะไรนะ ที่ไม่ได้คุยกันน่ะ ก็ไม่รู้นะว่าคุณน่ะ ตอนเนี้ยในใจคุณน่ะ ยังจำเขาได้หรือเปล่า หรือว่าคุณเลือกที่จะไปณจุดอื่นแล้วอะ เบื่อที่จะดีลกับคนที่พูดจาไม่รู้เรื่อง แต่ในใจของคุณน่ะ เวลานั่นน่ะ คุณชอบไปนั่งตรงหินงอกหินย้อยอะ นึกถึงเขา ว่าทำไมนะ คนคนเนี้ย จะชัดเจนก็ไม่ชัดเจน จะรักก็ไม่พูด จะชอบก็ไม่บอก เป็นอะไร ทำไมไม่ทำให้มันง่ายๆซะ จะได้รู้เรื่องรู้ราวกันไป นั่นแหละ มันเป็นในเรื่องราวที่คิดพอๆกันน่ะ คนก็คิดเขาก็คิดชิ่งกันไปก็ชิ่งกันมา แต่มีความรู้สึกว่า ฉันจะไม่ทักแกก่อน ถ้าแกไม่ทักมา คุณน่ะ ส่วนเขาทักมา คุณก็จะมองว่าอีกแล้ว ก็คุยประโยคเดิมๆ ไม่กี่ประโยค และที่เหลือก็เอาเวลาไปทำงาน เบื่อว่ะ เมื่อไหร่จะคุยเป็นแบบรักโรแมนติกบ้างอะ คุยให้มันเป็นแบบมีชีวิตชีวาบ้างอะ อย่าเอาเรื่องงานมาบังหน้าให้มันมากเลย เมื่อไหร่จะรู้เรื่อง จะได้เข้าไปอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน จะได้สานสัมพันธ์กันแบบนั้นอะ จะคุยอย่างเงี้ยไปยันวันตายหรือยังไง ฉันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เหนื่อย คุณเริ่มรู้สึกแบบขัดเคืองหัวใจ เบื่อ เบื่อกับการคุยที่ไม่มีการพัฒนา ได้แต่คุยแล้วก็อยู่ในชีวิต แต่ฉันต้องการมากกว่านั้นน่ะ ฉันต้องการได้รับการสัมผัสด้วย <laughs> หรือการที่เขาเรียกว่าไง ควงแขนกันอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบแฟนอะไรอย่างเงี้ย อย่าเข้าใจผิด คุณมีการร้องขอเลยนะ แบบ ท่านเจ้าขา ถ้าเขาจะชัดเจนอ่ะก็ให้เขาแสดงออกมาสักทีหนึ่งเถอะ แต่ถ้าเขาไม่ชัดเจนนั่นแสดงว่าเขาไม่ใช่ใช่ไหมเจ้าคะ ให้เขาไปไกลๆเลย และที่สำคัญคือลูกจะต้องไม่ ต้องนึกถึงเขาให้มาก จะต้องสลัดเขาออกจากหัวให้ได้ เนี่ยที่สำคัญมันคือตรงเนี้ย ไม่งั้นเดี๋ยวก็ต้องคิดวนเวียนถึงแต่เรื่องเขาอีก เอาเข้าจริงอ่ะ คุณแค่เกิดความที่ไม่ได้ดั่งใจ เกิดความน้อยใจ แล้วก็รู้สึกว่า เขาอะ กักความสัมพันธ์ ทำไมอะ ไม่พูดกันมาให้รู้เรื่อง ฉันก็พร้อม แต่จะให้ฉันเปิดฉากก่อนเหรอ มันไม่น่าจะใช่ แล้วจริงๆเขาต้องการแบบนั้นหรือเปล่า ไม่ใช่ เขาก็แค่ต้องการที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันสมดุลกัน คุณอาจจะมีมากกว่าเขาในเรื่องเกี่ยวกับฐานะหรืออะไรหลายอย่าง หรือคุณมีความพร้อมอะ มีอิสระในการใช้เงิน แล้วก็อะไรหลายอย่าง ซึ่งตัวเขามันยังไม่พร้อม ก็บอกแล้วไง เขามีในเรื่องปัญหาเก่าๆ ซึ่งเขายังจะต้องเคลียร์ให้จบก่อน คุณอาจที่จะเคลียร์ไปแล้วเรียบร้อยจนมีอิสระแล้ว รอเขาหน่อยสิ เข้าใจปะ คุณก็บอก ก็มันไม่ได้บอกให้รอ จะให้ฉันรอได้ยังไงล่ะ แล้วทุกวันนี้ยังรออยู่ปะ ก็รอเหมือนกับไม่ได้รอนั่นแหละ ก็ดีแล้ว ก็อยู่แบบรักตัวเองไปก่อน แล้วก็ทิ้งช่วงเอาไว้ เพื่อจะได้ดูไง ว่าเราสำคัญพอสำหรับเขาที่เขาจะกลับมาหรือเปล่า แต่ถ้าเขาหายไปเลยก็ดีแล้วไง สาปส่งไปเลย นั่นแสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคยขอไว้ไงใช่ไหม ก็ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้ออกไป ไม่ต้องมา แล้วก็ให้สลัดให้ออก เพื่ออะไร เคลียร์พื้นที่ สิ่งใหม่ๆจะได้เข้ามา จะได้เป็นการจบไปเลย น่าจะดีกว่าไหม แต่เดี๋ยวไปดูไพ่เขาจะบอกว่าไง ไพ่จะบอกว่า มีโอกาสนะ ที่คุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามาคุยด้วยอ่ะ แต่ต้องดูให้ดีนะ คนใหม่ๆคนนี้ friendly น่ารักใช่ พลังงานดี แล้วก็มีคนเข้าหาเขาเยอะ แล้วเขาก็ไม่ปฏิเสธ เขาไม่ปิดโอกาสของตัวเอง แต่หนึ่งในนั้นน่ะ มันจะมีคนคนหนึ่งซึ่งเป็นคู่ของคุณ แต่คนที่เฉิมเบอะคนนั้นน่ะ ที่ไม่ค่อยทำอะไรนั้นน่ะ อันนั้นก็มีส่วนนะ แล้วก็คนใหม่ๆเนี่ย นี่ก็มีส่วนเหมือนกัน คุณต้องใช้ความคิดพิจารณาให้ดีโตแล้ว นั่นหมายถึงว่า บทเวลาไม่มีก็คือเงียบเหมือนตีสี่ครึ่งใช่ป่ะ บทเวลามาก็เข้ามาซะ จนบางครั้งฉันก็ไม่รู้ว่าจะเลือกใคร ใครตัวจริง ใครตัวปลอม ไม่รู้ ไม่สามารถบอกได้ นอกจากเราจะสังเกต แล้วก็เราต้องตั้งวัตถุประสงค์ในใจ สิ่งที่เราต้องการ list ขึ้นมา party list ไม่ใช่ ขอโทษ list ขึ้นมานะคะ เป็นในเรื่องราวของการที่เรา checklist น่ะว่าเราต้องการแบบไหนความรัก คนที่จะเข้ามาอย่างไร แล้วก็ดูว่าสองคนเนี้ยเข้าเกณฑ์หรือเปล่า ให้เราไปอยู่ในจุดนะ เป็นผู้เลือก อย่าให้เขามาเลือกเรา นั่นคือเราจะต้องไปวิ่งตามเขา มิโอเคนะคะ แล้วเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงๆด้วย เป็น The Lover คนหนึ่งอ่ะจะเข้ามาในลักษณะอบอุ่น แต่เข้ามาเป็นแบบไม่ได้ประติดประต่อ เพราะเขายังต้องไปเคลียร์กับพลังงานรักซ้อน หรือว่าความรักที่มันเป็นที่ยังไม่จบ เพราะว่าถ้าเราเข้าไปหรือว่าเขามาหาเราจะกลายเป็นรักซ้อนทันที นี่เขาต้องไปเคลียร์ก่อน ถูกไหม และถ้าเป็นอันใหม่เนี่ย ก็ต้องดูให้ดี เพราะคนคนนี้เป็นคนที่มีอีโก้นะ มีอีโก้เยอะ มีตัวเลือกเยอะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีสเปคสูง เขาจะเลือกจนกว่าเขาจะมั่นใจว่า เขาเจอคนที่ใช่ เขาจะอยู่ในสถานะเป็นผู้เลือก เพราะฉะนั้นเราจะต้องอยู่ในจุดที่ว่ารักตัวเองไม่เป็นตัวเลือกของใคร แต่เราจะใช้ความสามารถพิเศษของเราในการคัดกรอง เพื่อดูคนที่เหมาะสมกับเรามากกว่านะคะ ทีนี้ดูต่อ ข้อความลึกๆในใจอ่ะ หรือความลึกๆในใจของเขาคนนั้นน่ะ เขาก็มีความรู้สึกว่าตอนเนี้ยเขาอึดอัดนะ กับบางสิ่งบางอย่างที่เขาบอกกับคุณไม่ได้ทั้งหมด แต่เขาจะพยายามทำให้ดี เพื่ออะไร เพื่อแสดงความมั่นคงของจิตใจด้วย เพื่อจะได้ระลึกรู้ว่าจริงๆแล้วใจของเขาอะต้องการอะไรกันแน่ คือหมายถึง เขาเคลียร์พลังงานกับคนเก่าโดยไม่มีเยื่อใยแล้วใช่ไหม แล้วเขาก็มั่นคงที่จะไม่กลับไปแล้วใช่ไหม บวกกับเขารู้สึกกับคุณแล้วมากพอหรือเปล่า เพื่อเป็นการยุติธรรมว่าถ้าเกิดเขายังไม่นิ่ง เขายังไม่มั่นคงกับความรู้สึก เดี๋ยวเขาดึงคุณเข้าไป แล้วเดี๋ยวถ้าสักวันหนึ่งเขาก็กำกับตัวเองไม่ได้ control ตัวเองไม่ได้ ถ้ากลับไปรู้สึกกับคนเก่า นั่นเท่ากับเขาทำ ไม่ใช่บุญ เขาทำกรรมกับคุณละ ดึงคุณเข้าไป ให้ไปอยู่ในจุดที่ไม่โอเค แล้วก็มาสานสัมพันธ์กับคุณไม่ได้ นั่นแสดงว่านำความทุกข์มาให้กับคุณ อันนี้ไม่โอเค เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้เวลากับตรงนั้น เพื่อคิดแล้วก็ไต่ตองให้ดี ให้ถี่ถ้วน จะได้ไม่กระทบกับอะไรใดๆ เพราะคนคนนี้ไม่อยากที่จะทำกรรม เพราะทุกวันนี้ชีวิตเขามันก็ไม่ได้มีความสุขนะคะ แล้วเขาคาดหวังว่าอย่างไรอ่ะ เขาคาดหวังว่าคุณและเขาเนี่ยมันมีอะไรหลายอย่าง ซึ่งเขานึกว่าคุณอ่ะเป็นคู่รักทางด้านจิตวิญญาณกับเขา เพราะบางครั้งอ่ะเขาเคยนึก พอนึกถึงคุณ อาจจะมีข้อความจากคุณมาเด้งมาทันที หรือบางครั้งห่างกันไป แต่ได้รับรู้เรื่องราวซึ่งกันและกัน ซึ่งส่วนมากพอมา clarify กันแล้ว หรือมาจูนกันแล้วอ่ะ มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นจริงๆ มันเป็นเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆ ซึ่งทั้งสองฝ่ายใช่ไหม มีเซนส์ถึงกันได้ มันเลยรู้สึกผูกพันกันมากแบบนั้นน่ะ ลึกๆใจคุณก็รอคอยเขานะนั่นน่ะ แต่ทำเป็นเหมือนไม่อยากที่จะรับรู้เรื่องราว จะทำอะไรก็ทำไป จะไปไหนก็ไป ฉันไม่ได้สนใจแกแล้ว สุดท้ายก็มานั่งอยู่ที่นอกหน้าต่าง นั่งเหม่อลอย ทำไมความสัมพันธ์เนี้ยมันมีแต่คำถาม มันมีแต่ความไม่เข้าใจ และทำไมฉันถึงยัง move on ไม่ได้ ทั้งๆที่ปากก็บอกว่า move on ได้ จะ move on ได้ไงอ่ะ ก็ไพ่เดวิลอ่ะ มันมีความเชื่อมโยงกันทางด้านจิตอ่ะ ตัดกันยาก ตัดกันเย็น มันเป็นห่วงโซ่อ่ะ ถ้าถามว่าห่วงโซ่ตรงนี้พัฒนาการอ่ะ แล้วเราจะดึงออกได้ไหม ดึงออกได้ แต่เราเลือกที่จะไม่ดึง เพราะเวลาเราดึงออกไปเสร็จ เราจะรู้สึกว่ามันเคว้ง มันคว้าง ถ้ามีเขาอยู่ มันก็อมเปรี้ยวอมหวาน ทุกข์บ้างสุขบ้าง แต่ก็ยังไม่รู้สึกขาดจากกันแบบนั้น นั่นแหละ เดวิล คุณก็คิดอยู่เหมือนกัน สงสัยมันจะต้องมีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลแล้ว มันถึงได้เป็นแบบนั้น แต่อีกไม่นานเนี่ย ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันจะเริ่มดีขึ้นแล้ว ไพ่ Temperance มันจะเป็นการเปลี่ยนผ่านนะคะ เปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่ดีอะ อะไรที่คุณเคยคาดหวังแล้วไม่ได้สมหวัง คุณจะสมหวังในอนาคตเนี่ยอีกไม่ไกล เพราะอะไร คุณเป็นคนดี คนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ คุณเป็นคนดี คนที่คิดบวกและชอบช่วยเหลือผู้คน รวมแม้กระทั่งเขาอะ ทั้งคนใหม่ด้วยนะ เขาก็อยากอยู่ใกล้คุณ อยากรู้จักคุณมากขึ้นนะคะ คนนั้นเขาก็อยากมาหาคุณด้วยเช่นกัน ขอเวลาเขาหน่อยไปเคลียร์ เดี๋ยวไปดูไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นนะ คนที่อยู่ในใจคุณน่ะ เขาบอกว่า เขาเสียใจนะที่เขาโกหกคุณ หรือถ้าจะพูดให้สุภาพหน่อยนั่นก็คือ เขาพูดไม่หมด เขาบอกได้ไม่ทั้งหมด เขาอยากเป็นมากกว่าเพื่อน แล้วเขาก็บอกว่าแค่อยู่ใกล้คุณก็ทำให้เขามึนเมาได้ คุณมีเสน่ห์มาก คุณและฉันยังเด็กเกินไป แล้วเมื่อไหร่จะโตล่ะ ผมก็เปลี่ยนสีแล้วนะ ฉันกลัวที่จะติดต่อคุณ เขายังรู้สึกว่าเขายังไม่สะอาดพอมั้งคะ เดี๋ยวกลัวคุณเหม็นน่ะ ฉันอยากจะรู้สึกแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง ตอนช่วงเวลาที่ดีๆกันไงนะ เขาจะกลายเป็นคนที่ดีขึ้น ทุกวันนี้เขาไม่ใช่คนเหรอ? อ๋อไม่ใช่ เป็นคนเนี่ยแหละ แต่ยังติดในเรื่องพันธะอื่นๆ ฉันรู้สึกว่า คุณทิ้งฉันไว้ข้างหลัง ใครทิ้งใครก่อน แกไม่มาเองเปล่า อย่ามาโยน ชีวิตฉันไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างที่เห็น ใครจะไปรู้ ฉันซ่อนตัวอยู่หลังสิ่งของ มันเป็นอะไรวะ ซ่อนตัวอยู่หลังสิ่งของ แอบส่องแอบมองคุณไง เขาสูญเสียความเป็นตัวเองไปชั่วขณะหนึ่ง ในเรื่องของเขาเราไม่เกี่ยว มันเป็นปัญหาของแกน่ะ ไม่ใช่ปัญหาของฉัน ฉันจะรอสัญญาณจากคุณ เขาจะรอสัญญาณจากคุณน่ะ แฟนจะมาแปลอีกทำไมวะ ฉันหวังว่าสิ่งต่างๆจะแตกต่างกัน แน่นอน ฉันดี และฉันก็ดีมากด้วย หลายสิ่งหลายอย่างทำให้ฉันนึกถึงคุณ เห็นไหม ฉันไม่ตอบสนองเมื่อมีคนพูดถึงคุณ กลัวรู้ไง ว่าคิดกับคุณแบบไหน เขามองหาคุณทุกที่นะ ตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม แต่เขาหวังว่าอีกไม่นานเขาจะสามารถที่ทำอะไรที่ดีให้กับคุณได้ ระหว่างคุณกับเขามันจะต้องเกิดขึ้น มันก็เป็นแบบนั้นนะคะ เอาไพ่นางฟ้าดู ไพ่นางฟ้ามาบอกว่า เนี่ยไง codependency มันเป็นห่วงโซ่พันธนาการที่มันตัดยากตัดเย็นเหลือเกิน engagement เดี๋ยวจะได้มาครองคู่คบกันมาแบบสม่ำเสมอ มาสานสัมพันธ์กันน่ะ นี่ไงมาจากสิ่งที่ไปร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ เคยไปร้องขอไม่ใช่หรอ ถ้าเกิดเขาดีเขาใช่ให้เขาเข้ามา ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้ถีบเขาออกไปออกจากชีวิต ฮันนีมูนจะมีโอกาสได้เจอกันด้วย บ้านเขาผ่านน้ำผ่านน้ำผ่านทะเล บ้านคุณก็เหมือนกัน แต่ตอนนี้รักตัวเองไปก่อน มีปัญหาก็มาปรึกษาแพน เขาบอกแล้วนะไพ่ เดี๋ยวก็จะได้มาเฟิร์สกัน แบบนี้นะคะ Reconciliation เป็นคนเก่าเก่าในชีวิตเก่าในอดีตชาติ แล้วกลับมาอีก ใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ มันก็เป็นแบบนั้นนั่นเองนะ วันนี้รู้สึกปวดหัวมากเลย มันไม่เป็นไปอย่างที่คิด <laughs> ขอคำแนะนำจากไพ่พี่พันตาหน่อย พี่พันตาบอกว่าเตรียมตัวนะ เตรียมตัวทำอะไรอะ รักยืนยาวจะได้เจอความรักยืนยาวแล้ว ที่ผ่านมาหวาดกลัวใช่ไหม กลัวความรักที่ไม่ดี แต่เขาจะเข้ามาเป็นของขวัญให้กับคุณอะ ของขวัญนะคะ ของขวัญที่ดี ทำบุญร่วมกันมา ใช่ ที่ผ่านมาเขาก็เจอชีวิตที่ไม่ดีเหมือนกัน เหมือนถูกคุมขัง นั่นก็คือไม่สามารถจะใช้ชีวิตได้ตามอิสระ เพราะเขาจะต้องไปเคลียร์พันธะ หรือไปเคลียร์อะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องราวที่ มันเป็นปมอยู่ เขาจะต้องไปแก้ไขด้วยตัวของเขาเองนะคะ ให้ได้ ก็ให้เวลาเขาไป เราก็ไม่ได้รอขนาดนั้น ถ้ามีอะไรที่ดีกว่า หรือคนใหม่ที่เข้ามาสามารถที่จะชัดเจนกับเราได้ เราก็ต้องมาเปรียบเทียบนะคะ ใช้เวลาอย่างประหยัดนะคะ ไม่รอเป็นแบบฟุ่มเฟือยจนเกินไป แต่ก็ไม่ต้องใจร้อนขนาดนั้น เลือกให้ดี เลือกสิ่งที่ใช่ แล้วก็จะอยู่กับเราไปนานๆนะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากนะคะ ที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้าม ก็เท่ากับได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์เทียนหอมนะคะ หนังสือพร้อมไพ่ ไพ่ยิปซี ไพ่ออราเคิลนะคะ แล้วก็มีพ่อพิฆเนศห้อยแบบนี้ แล้วก็ พ่อท้าวเวสสุวรรณ กำไลยันสามยันห้าแถวไปลดแถวเขาอีกนะคะ ก็มีจัดจำหน่ายนะ รายละเอียดอยู่ใต้ description ด้านล่างนี้แล้วนะคะ ทำอย่างไรจะได้บุญ ก็แค่ดูไพ่แบบนี้ แล้วก็ดูโฆษณาไม่กดข้าม ก็ได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญแล้ว หรือสมัครเป็นสมาชิกได้มี2ราคา 50 บาท แล้วก็ 100 บาท ให้รางวัลเป็น Super Thanks Super Sticker ได้ในวิดีโอ premiere เวลาแชทสดนะคะ ก็ประมาณนี้คลิปเก่าๆดูได้ไม่มีวันหมดอายุเพราะว่าเป็น timeless ฝากอีกช่องหนึ่งด้วยแพน66 Love Studio นะคะ ก็มีคลิปสั้นๆ 3 นาที ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ทุกคอมเมนต์แพนก็อ่านหมดนะคะ มันดีต่อใจมันคือกำลังใจ กำลังใจ จากใครเนาะขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักๆนะคะ จุ๊บๆ